สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะไป สี่ต่อหนึ่ง แรงแดงนะครับ ตามคำขอนะเขาบอกว่า สี่ต่อหนึ่ง แรงฮีโรอิกเนี่ย มันเล่นง่ายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฮะ มีของมาโชว์ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ตัวแรกเลยแพ็คบังเกอร์ลาร์ดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเสื้อสไตล์แฮมเบอร์เกอร์นะฮะ มีมะเขือเทศอยู่บนเสื้อด้วย น่ากินเชียร์นะครับผม ก็อีกไม่นานนะครับ น่าจะเข้ามาเตรียมเก็บตังค์รอได้เลยนะครับผมนะ เซตที่สองนะครับ ก็จะเป็นเสื้ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาเซตเดียวกับเซตของพี่ตูนหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นตัว A คล้ายกันนะครับ ก็ใครที่พลาดไปก็กลับมาซื้อได้แล้วนะฮะ
Okay.
ตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็น ice wall รูปแฮมเบอร์เกอร์นะครับ นี่น่ากินเชียร์ ice wall เท่ดีนะครับผม ส่วนเซตที่สี่นะครับ ก็จะเป็นคาตานะฮะ ตัวนี้สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมาก เอฟเฟกต์สวยมากๆนะครับ ถ้าเข้ามานี่ไม่พลาดแน่นอนฮะ เป็นดาบคาตานะแบ็คฮอนเนอร์นะฮะ
Okay.
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนตัวที่ห้าครับ ก็จะเป็นหมัดครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นของ Assassin นะท่านผู้ชมนะ นี่เด่นสุดเลยครับ ตัวนี้คือตัวทีเด็ดเลยฮะในเซตนี้นะครับ ดูดิ เสียงก็เพราะนะฮะ แล้วก็ตัวที่หกนะครับ อันนี้คืออ่าคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไร airboard airboard นะครับ เวลากระโดดลงจากเครื่องบินนะท่านผู้ชมเราก็จะขี่ตัวนี้ลงไปนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นท่าทางเปิดตัวครับตอนเข้าตี้นี่เลย อันนี้เป็น Dragon Rider นะท่านผู้ชม ก็ใครเห็นเนี่ยผมว่าน่าจะคิดว่าสายเติมอยู่แล้วแหละ เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไป สี่ต่อหนึ่ง แรงแดงนะครับ แต้มประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ มาดูกันว่ามันจะตึงหรือเปล่า หรือว่ามันจะไม่ตึงเหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันนะครับ
Okay.
แน่ดูบอร์ดผมครับทุกคนเป็นไง ขี่ม้ามาเลย วันนี้ก็จะมารีวิวของที่จะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมมีเสื้อแล้วก็บอร์ดแล้วก็ ice wall นะครับ ไม่รู้ ice wall ใส่มาหรือยังนะท่านผู้ชมนะ
Okay.
วันนี้ก็มาในโหมด rank นะครับ สี่ต่อหนึ่ง แรงแดงนะครับ แต้มประมาณ สามพัน สามพัน กว่าๆนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะฮะ เขาบอกว่าแรงแดง สี่หนึ่ง เนี่ยมันจะไม่ค่อยตึงใช่ไหม ผมว่าตึงอยู่นะจากผมที่ผมสุ่มมานะครับ จะมีเป็นบางเกม แต่ว่าน้อยนะครับที่จะเจอนะ ผมว่าเกมนี้น่าจะเจอไม่ตึงนะครับ เพราะว่าดูจากขั้น ดูจากชื่อแล้ว น่าจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับผม ก็พอที่จะปะทะได้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราจะรู้จักปะทะนะ แต่ว่า สี่หนึ่ง อ่ะ ต่อให้เขาไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ มันก็เล่นยากอยู่ดี ต่อให้เขาเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย ถ้าเขาอ้อมหน้าอ้อมหลังประชิดตัวเราได้ เราก็มีโอกาสที่จะพลาดให้เขาเหมือนกันนะครับผม ไม่เชื่อทุกคนลองไปเล่นดูเลย ไม่ต้องเอา สี่หนึ่ง แรงแดงหรอก สี่หนึ่ง แรงแพทก็พอละ ลองไปดูนะครับผม มันเล่นยากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอ หนึ่งหนึ่ง กันเนี่ย ผมว่าสู้ได้อยู่แล้ว เราสู้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาลุมเนี่ย เรามีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ ในการเล่น สี่ต่อหนึ่ง นะท่านผู้ชมนะ ไม่มีคนลงกับเรานี่มันก็สบายดีนะ
Okay.
เราได้ฟาร์มเต็มที่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีคนลงมันก็มันไปอีกแบบนะทุกคน ทุกคนจะได้ดูการแบบบวกต้นเกมอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะเร้าใจนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่มีมันก็จะเหงาๆหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ของฟูเลยทุกคนฟาร์มเมืองเดียว เฮ้ย มีเสียงรถครับท่านผู้ชม ด้านล่างฮะ ปล่อยมัน มันน่าจะ เอ้ย เจอแม็กสูตรเราด้วยว่ะ ปล่อยมันไปก่อนละกันมันยังไม่ถึงคลาดนะครับไอตัวนี้มันขี่รถหนี เอามันกลับมา ไม่มีมิชาด้วย ตายตายเลยครับผมไอ้เต้าแมว มาเดี๋ยวดูศพมันฮะ โอเค สามสิบสองคนครับท่านผู้ชมบนแมป เรามาซื้อ scope สี่หน่อยละกัน ตรงข้างหน้ามี airdrop นะครับท่านผู้ชมมี red zone ด้วย เดี๋ยวลองปล่อยโดรนฮะเขาบอกว่าใน red zone เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีคนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันฮะ มีคนหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะเราตามหาคนอยู่แล้วซุนสิครับรออะไร ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่นะครับผม เฮ้ยมีเสียงรถมา มันพวกเดียวกันหรือเปล่ามันน่าจะตามพวกมาเอ้ยมีคนปล่อยโดรน แล้วเพื่อนมันก็มานะครับแต่ว่าเราจะเล่นใกล้ไม่ได้เดี๋ยวโดนอ้อม
Okay.
เฮ้ยมันใส่กันวะ เป็นคนละพวกเฉยไอ้นี่ไอ้วอลเร็วอยู่นะ เฮ้ย เอาหัวครับ เฮ้ย จะไปไหน ดวงเรียบร้อยนะครับแตกเลยเนี่ยส่วนใหญ่ผมเจอแบบถ้ามันไม่ตึงเท่าไหร่นะไม่เจอแบบมาคนเดียวอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยวิ่งกับทีมนะครับ
Okay.
เก็บเสียงสวยถ้าเกิดว่าเราเจอแบบที่เป็นงานหน่อยนะมันก็จะแบบวิ่งด้วยกันเลยอะท่านผู้ชมหรือไม่ถ้าเกิดว่าแยกเล่นแบบเนี้ยถ้าตึงๆก็คือพวกแรงแกนเลยนะครับผม ดูหน่อยซิ airdrop เอาของหาย มีตัวยิงหลังเรานะครับท่านผู้ชม น่าจะแถวๆป้อมสีขาวนะครับหรือไม่ก็หอคอยสวรรค์นะประมาณเนี้ยอยู่บนหอคอยครับท่านผู้ชม ผมเห็นไอวอลมันละ
Okay.
ต้องคอยดูด้วยนะครับ แต่มันดัก นายก็รู้ว่าเรามีเม็ดเดียวแตก นายก็ยังมาดัก แล้วเผลอกดสกายเลอร์ไปด้วยเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ชอบลั่นนะครับผม วางตรงนี้เนี่ยการระเบิดอ่ะมันเช็คคนได้นะถ้าเกิดว่ามีคนวิ่งมาทางเนี้ยมันก็สามารถดูได้นะครับผม อ่ะมีคนบอกว่าเล่นง่ายนะครับสี่ต่อหนึ่งแรงแดงผมว่าเล่นยากนะเอาง่ายๆเลยสี่ต่อหนึ่งไม่ว่าจะแรงอะไรก็ตามสี่ต่อหนึ่งอ่ะคือเราต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็อาศัยเหลี่ยมอาศัยมุมในการยิงด้วยนะครับสี่ต่อหนึ่งนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายนะครับผมบอกเลยไม่เชื่อลองไปเล่นดูนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเล่นง่ายแต่สำหรับคนที่เล่นเก่งเขาก็เล่นได้อยู่แล้วใช่ไหมอย่างคนที่เล่นบ่อยๆเขาก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับโอ้ย ข้างบนหรือเปล่า มัวแต่พูดมัวแต่เพ้อ บนป้อมครับ ว้าว วันนี้มีสกายเลอร์นะครับตั้งไอวอลเลือดเพิ่ม ดันเลยละกัน เอาระเบิดไปกินนะพ่อหนุ่ม ฟ้ามันเฮา โอ้โห โอซาก้าชิดซ้ายอะบอกเลยเอาระเบิด <laughs> การขว้างระเบิดนะฮะ ด้านบนก็มีอ่ะถ้าผมดันตัวป้อมนี้จะยังไงเนี่ยมาวัดเลยละกัน เรามีปืนโกงอยู่ ปั๊บ ล่วง นะลั่นอีกแล้วต้องลั่นทุกคลิปครับการตั้งค่าผมบอกเลย ไปไหนวัยรุ่น จะคานไปไหน ได้สี่คิวเองนะครับเฮ้ยข้างบน ล่วง สกายเลอร์ไป มันหนีไปได้ฮะปัญญาแป๊บละกัน เหลือสิบหกคนละอุ้ยด้านซ้ายก็มี อืมกำลังจะถมไอ้วะเอ้ยมีเสียงเท้า เอาหัวลั่น มาดิ แตกไปหนึ่งนะครับสวยพี่สวย ทางเนี้ยมันน่าจะวิ่งมาท่านผู้ชม เจอละ หัวลั่น โอเค เฮ้ยมีคนโดดร่ม เฮ้ย ข้างเสาไฟนั้นเหรอท่านผู้ชม ผมว่าต้องเอาตัวนี้ก่อนแต่ว่ากระสุนเราจะหมดขอแวะแป๊บ ไปอย่าเพิ่งยิงนะข้างหลัง หัวแตก อือหือไม่ขึ้น ไปฮะ เรามีสกายเลอร์อยู่ครับตั้งไอวอลเพิ่มเลือดแต่ต้องซ่อมเกราะก่อนเพื่อความปลอดภัย อือหือวัดไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยสกายเลอร์มา มันก็สกายเลอร์ เอาเรื่องยังไว้เด็กคนเนี้ย ไกลๆฮะ ขอก่อนละกันเรียบร้อย เฮ้ยเสียงเท้า แท็ก เป็นไงเป็นไงคำนวณไว้หมดแล้วครับท่านผู้ชม แปดคิวแล้วฮะแปดคนบนแมป เหลือเจ็ดละ ต้องเกราะก่อนครับอันตราย ต้องเช็คหลังดีๆนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าบนโกดังอ่ะมี ห้าคนเองหรอ ไม่ลงมาสักทีอ่ะท่านผู้ชมวงบีบแล้วนะเอาลงมาแล้ว ลงมาก็ล่วงไปเซ โคตรแรงฮะรัวด้วย ทำไม่ได้เว้ย อืมลั่น ขอเม็ดเดียวบอกเลย ขอขึ้นหัวเม็ดเดียวพอเพราะว่าอัดตัวมาเยอะแล้ว เอาสามคนสุดท้ายครับรวมผมด้วยเห็นละ ยิงลั่นไป เฮ้ย บ้านล้างครับท่านผู้ชม ตัวสุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุด หัวแตก งานเข้าแล้วไอ้วอลหมด ถล่มเลยแล้วกันท่านผู้ชมมันก็ต้องหมดกับผมด้วย หมดด้วยกันไอ้วอลอะบึ้ม อ้าววางแฟลชใส่ตัวเองอะนะ เฮ้ยไอ้วอลมันเยอะจังวะ ไอ้เด็กคนนี้มันดื้อว่ะ มีอีกอะ มามีเยอะก็จะถล่มให้หมดอะ ว้าวไปแล้วจ้าชาร์จเลยละกัน แตก แตก โดนไม่เต็มอะท่านผู้ชมเมื่อกี้ มันเอาเรื่องจังไว้เด็กคนนี้ แล้วไอ้วอลมันอย่างเยอะเลยมาแบ่งมึงดิเพื่อน โอ้โหเล่นยากแล้วฮะไอ้วอลแบบนี้ ไอ้วอลเราก็ไม่มีด้วย เราวงบีบอย่างเดียวครับเราน่าจะได้เปรียบนะครับตอนนี้เอ้ยอยู่ฝั่งนี้นี่ว่าเห็นปืนนะ เห็นปืนนะเรียบร้อยแตกมาดิเนี่ยเกมนี้ไม่ค่อยตึงนะครับจริงอันนี้ผมยอมรับเลยว่าไม่ค่อยตึงเพราะว่าผมมีเหลี่ยมมีมุมเล่นไงท่านผู้ชมแล้วก็ เจอศัตรูทีละคนสองคนด้วยนะครับเลยสังหารได้ไม่ยากนะครับผมนะแต่ว่าเกมไหนที่เจอตึงก็มีฮะบางเกมนี่เจอแกนสองตี้ก็มีนะครับแกนสามตี้ก็มีฮะท่านผู้ชมก็มันอยู่ที่เกมด้วยนะครับบางเกมก็เจอตึงบางเกมก็เจอไม่ตึงใครบอกว่าเล่น ซี หนึ่ง แล้วเล่นง่ายเนี่ยลองไปเล่นดูได้นะครับผมผมก็ เล่นมาเยอะนะครับสำหรับ ซี หนึ่ง นะ
Okay.
โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้จะครบ ห้าแสนแล้วท่านผู้ชมช่วยกันอีกนิดนึงนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย